สนับสนุนโดยหลังคาห้าห่วงฉลากเขียว
สิ่งที่เราอยากเห็นนั่นก็คือการที่ทำอย่างไรในการยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับรายได้ของชาวนา
กลับมาช่วงนี้เราจะคุยกันเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับคุณผู้ชมวันพรุ่งนี้กระทรวงพาณิชย์จะแถลงถึงเรื่องโครงการรับจำนำข้าวที่ใช้งบประมาณต่างๆไปมีการระบุว่ามีการขาดทุนถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาทตัวเลขต้องรอฟังความชัดเจนพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันว่าโครงการรับจำนำข้าวจริงๆแล้วใครได้ใครเสียใครได้ประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างชาวนานะครับวันนี้เราจะสนทนากับท่านนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเกษตรนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำรัฐมนตรีพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์เพิ่งไปรายงานตัวเลขให้กับท่านนายกนะครับพรุ่งนี้เตรียมแถลงนะฮะ
ครับ
รายงานตัวเลขที่นำไปรายงานเนี่ยเป็นโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีห้าสี่ห้าห้า
ใช่ครับ
นาปีห้าห้าห้าหกแล้วก็โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรัง
ครับ
ปีห้าห้า
ครับ
ช่วงที่รัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาและทำโครงการรับจำนำข้าว
ครับแต่ว่า ข่าวที่ออกมาแล้วสังคม
ครับ
สังคมกำลังเพ่งเล็งมาก
อืม
ใช่
ก็คือตัวเลข สองแสนหกหมื่น ล้าน
ค่ะ
ที่ฝ่ายที่คัดค้านโครงการนโยบายรับจำนำข้าว
ครับ
อ้างว่าเป็นตัวเลขขาดทุน
ค่ะ
อืม
เฉพาะฤดูการ ผลิต สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่สี่ห้า
ครับ
เท่านั้นคือปีเดียว
อืม
สองสองครอบครอบคือนาปีกับนาปัง
อืม
ครับ
ขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้าน
ค่ะ
ซึ่ง
อ่า
ตัวเลขที่คุยกันเมื่อปีที่แล้วว่าประโยชน์ที่ชาวนาได้รับ
ครับ
ทั้งประเทศจากนโยบายนี้ตกประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคุ้มค่าของโครงการนี้ก็ต้องวัดว่าแล้วรัฐได้ใช้เงินอุดหนุนโครงการนี้ ไปเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
ถ้าใช้เงินอุดหนุนไม่เกินกว่าที่ชาวนาได้ประโยชน์ก็ถือว่าคุ้มค่า
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าชาวนาได้ผลประโยชน์แสนหกหมื่นล้านใช้เงินจุดคุ้มทุนอยู่ที่แสนหกหมื่นล้าน
ค่ะ
อืม
ถ้าใช้ต่ำกว่าไปก็คุ้ม
อืม
ทีนี้ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้น กับนโยบายนี้
ครับ
ต้องการจะล้มโครงการ รับจำนำข้าว
อืม
ก็ไปหยิบเอาข้อมูลซึ่งยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างแน่ชัดว่ามีรองปลัดกระทรวงการคลังท่านหนึ่ง
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์
อืม
เมื่อปลายเดือนพฤษภา
ครับ
ว่า ท่านรองปลัดกระทรวงท่านนี้เป็นผู้หนึ่งในคณะกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว
ค่ะ
ออกมาให้ข่าวสัมภาษณ์ว่าซึ่งจริงไม่จริงไม่มีการยืนยัน
อืม
เป็นข่าวออกมาว่าบอกว่าขาดทุนสองแสนล้านปรากฏว่าถัดมาอีกไม่กี่วันคุณกรณ์
อือฮึ ค่ะ
นาจาติกวณิช ไปเอาข่าวนี้ไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ว่าเนี่ยขาดทุนต้องสองแสนล้าน
ค่ะ
นี่เฉพาะขาดทุนขายขาดทุนนะ
อือฮึ
บวกกับค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการค่าเสื่อมคุณภาพข้าวอีก หกหมื่น ล้าน
ครับ
เป็น
อ่ะ
กลายเป็น
สองแสนหกหมื่น
อ่ะตรงนี้ไม่เป็นไรคุณหมอแต่ว่าทีนี้เนี่ย ที่คุณหมอได้ศึกษาแล้วก็ได้ไปวิเคราะห์ตรวจสอบดูเนี่ยนะฮะ อย่าง Moody's เนี่ยนะฮะล่าสุดก็ออกมาระบุว่าขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้าน ตรงนี้จริงๆเป็นยังไงตัวเลขจริง
จริงๆมูดี้เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะ
ๆครับ
มูดี้เขาก็ เขาก็แปลกใจกับข้อมูลที่ออกมาว่า
ครับ
ขาดทุนสองแสนล้าน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
สองแสนล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมูดี้ก็ ก็อยากจะเช็คว่าที่มาที่ไปของข้อมูลตัวเนี้ย
ครับ
มันใช่หรือไม่ปรากฏก็ยังไม่มีการยืนยัน
ครับ
นะครับว่า มันขาดทุนอย่างนั้นจริงหรือไม่
อืม
แต่ในที่นี้เนี่ยคุณภาคภูมิ
ครับ
ผมอยากผมคิดว่าเราพอประเมินได้
อ่า
ค่ะ
ว่ามันจะขาดทุนสักเท่าไหร่
เท่าไหร่จริงๆแล้วมันมันมันควรจะ
ใน ครับ
มันจะขาดทุนเท่าไหร่เอาเป็นว่าณ
ครับ
ขณะนี้คือขาดทุน
ครับ
แต่มันเท่าไหร่ฮะ
คือขาดทุนมันขาดทุนแน่อยู่แล้ว
อ่า
อืม
เรามาดูวิธีการคำนวณนะ
ครับ
ค่ะ
ฤดูกาลห้าสี่ห้าห้าเนี่ย ข้าวเปลือกทั้งหมดรับจำนำยี่สิบเอ็ดล้านตัน
ครับ
ค่ะ
ในยี่สิบเอ็ดล้านตันนี่เป็นข้าวเปลือกเหนียวกับข้าวเปลือกหอมมะลิประมาณสี่ล้านตัน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยไม่มีคำว่าขาดทุนเสมอตัวเพราะว่า
อืม
พอสีออกมาแล้วได้ข้าว
ครับ
ค่ะ
ข้าวสารเนี่ยข้าวสารหอมมะลิกับข้าวสารเหนียวเนี่ย
อือฮึ
มันขายได้เท่าทุน
อืม
ตัวที่จะกำไรขาดทุนอยู่ที่ข้าวสารเจ้า
ค่ะ
ครับ
สิบเจ็ดล้านตันข้าวเปลือกนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
พอสีแล้วเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ข้าวสาร
อือฮึ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลำ
ค่ะ
อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแกลบ
ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นข้าวสารแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ
ครับ
ประเภทที่หนึ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวสารเม็ดเต็ม
ค่ะ
อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปลายข้าวกับข้าวท่อน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปลายข้าวกับข้าวท่อนเนี่ยตีต้นทุนกับราคาขายเสมอตัว
ค่ะ
ตัวที่จะขาดทุนหรือกำไรอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือข้าวสารเต็มเม็ด
อืม
อืม
ข้าวเปลือกสิบเจ็ดล้านตันคูณด้วยจุดสี่ห้าหรือ
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
เป็นข้าวสารเต็มเมล็ดนะครับ เจ็ดจุดหกห้า ล้านตัน
ค่ะ
ปีที่แล้วรัฐบาลระบายไปแล้วราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ครับ
อือฮึ
ต่อตันระบายไปประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่สาม ล้านตัน
อืม
ตีว่าเอาระบายทั้งหมดนับต่อเนื่องมาถึงต้นปีนี้
ค่ะ
หนึ่งจุดหกห้า ล้านตัน
ครับ
ต้นทุน สองหมื่นหกพัน
อืม
บาทต่อตัน
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือข้าวสารข้าวสารเจ้า
ค่ะ
ระบายไปที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เอาผมตีให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอา
อ่า
ค่ะ
ขาดทุนตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ค่ะ
ครับ
หมื่นหนึ่งคูณด้วย หนึ่งจุดหกห้า ล้านตัน
ค่ะ
ที่ระบายไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขาดทุน แล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน
ค่ะเอ๊ะ
อืม
เหลือเหลือข้าวสารอีกหกล้านตัน
อืม อือฮึ
ที่สมมุติว่าจะต้องมาขายวันนี้
อ่า
อืม
ราคาวันนี้เนี่ย ส่งออก เอฟ โอ บี ห
ค่ะ
มื่นหกพันกว่าบาท
ครับ
ขายในขายในประเทศ หมื่นห้าพัน กว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลระบายราคาที่มันเป็นไปได้ในทางการค้าลองระบายสักหมื่นสาม
อือฮึ
ครับ
เป็นไปได้เลยคนซื้อในนี้ซื้อหมื่นสามไปขายหมื่นห้า
อืม
อืม
ไปส่งออกหมื่นหกพันกว่า
ค่ะ
กำไรสามพันกว่านี้เป็นไปได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าระบายหมื่นสาม
ค่ะ
อ่า
ต้นทุนสองหมื่นหกขาดทุนหมื่นสามหมื่นสามมีข้าวที่ต้องขาดทุนอีกหกล้านตัน
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็เอาหกล้านคูณด้วยหมื่นสาม
สรุปแล้ว
อืม
ก็เป็นเจ็ดหมื่นแปดพันล้าน
ค่ะ
บวกกับของเดิมอีกหมื่นแปดพันก็เป็นเก้าหมื่นเก้าหมื่นหกพันล้าน
ประมาณแสนล้าน ค่ะ
บวกค่าใช้จ่ายสองหมื่นเต็มที่ก็แสนหนึ่งหมื่นหกพันล้าน
ไม่ถึง สองแสนหกหมื่น
ซึ่ง
ล้านอย่างที่มีข่าว
โอ้โหมันไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำฮะ
เออแสนกว่าล้านที่ขาดทุนนี้เฉพาะปีการผลิตเดียวหรือว่าที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีการผลิตเดียวเพราะว่าตัวเลขที่โค้ดว่าขาดทุน
ครับ
สองแสนหกหมื่น ล้านก็คืออ้างถึงปีการผลิตเดียว
อ่าฮะ
อืมอ่าทีนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ทีนี้คุณหมอ
อันนี้เป็นตัวเลขที่ไม่ถึงครึ่งของที่พูดกันอยู่
ครับ คือตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูชัดเจน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะว่าเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่คุณหมอศึกษาแล้วก็ประเมินวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าอ่ะกลมๆประมาณแสนล้าน
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ตัวเลขการขาดทุนจากโครงการรับจำนำข้าวแสนล้านเนี่ย
ครับ
สมมุติผมเป็นผมไม่ได้เป็นชาวนา
อืม อืม
ครับครับ
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ
อืม
อ่า
เรื่องของข้าวเรื่องของรับจำนำข้าวเลย
ค่ะ
ครับ
ผมก็มีสิทธิ์คิดว่าอุ้ยทำไมขาดทุนทั้งแสนล้าน
ครับ
แล้วมันคุ้มค่าเหรอเงินภาษีแล้วแสนล้าน ตรงนี้มันยังไงฮะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับ
เออ
ถามว่า
มันต้องคิดยังไงถึงว่าเออมันคุ้มหรือไม่คุ้มอะไรยังไง
อ่าฮะต้องคิดอย่างนี้ครับว่าที่ขาดทุนเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ขาดทุนออกไปต่างประเทศ
อืม
อืม
มันขาดทุนไปเข้ากระเป๋าชาวนา
ครับ
แต่
และยิ่งกว่านั้นนะฮะ
อืม
ขาดทุนไปหนึ่งแสน ล้านแต่ชาวนาได้เงินทุกคนรวมกันเพิ่มขึ้นแสนหกหมื่นล้าน
อืม
มันเป็นการกำไรเพราะว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าชาวนา
ค่ะ
ในทางเศรษฐกิจมัน spending จ่ายออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเงินหนึ่งแสนหกหมื่นล้าน
อืม
ถ้าหมุนสี่รอบคือหกแสนสี่หมื่นล้าน
ค่ะ
ครับ
การซื้อขายทุกครั้งเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การค้าที่ดีขึ้นจ่ายภาษีนิติบุคคลมากขึ้นจ้างงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นมีการคำนวณแล้วว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าชาวนาแสนหกหมื่นล้านเนี่ย
อืม
ค่ะ
เวลามันหมุนทางเศรษฐกิจมันจะหมุนกลับมาเป็นภาษีเข้ามาสู่รัฐ
ค่ะ
อืม
อีกประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่
เพราะฉะนั้นมันก็คุ้มค่าอยู่ในตัว
แต่คุณหมอคะปีละแสนล้าน
ครับ ครับ
สองปีสองแสนล้าน สามปีสามแสนล้าน ถ้าระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลต่ออันดับเครดิตของประเทศไทยที่เขาอาจจะ
เออ
อันนี้
ปรับลดหรือเปล่า
อันนี้คือถ้าเราคิดแต่รายจ่ายถูกไหมครับ
อ่า
ครับ
แต่เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงครับรายรับมันเพิ่มขึ้นอีก
อืม
ประมาณเก้าหมื่น
อืม
กว่าแสนล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ของรัฐนะครับจ่ายกระเป๋านี้เก็บกระเป๋านี้เข้ามาในแง่ภาษีเพิ่ม
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อมัน balance สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ จริงๆกลับเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศเพราะมันไปสร้างงานเพิ่มขึ้น เงินแสนหกหมื่นล้านในกระเป๋าชาวนา
อืม
มันจะถูกใช้จ่าย
อืม
และเป็นอานิสงส์หมุนให้เศรษฐกิจเนี่ยมันบูมขึ้น
อืม
คือมันไม่ได้อันตรธานหายไปแสนล้านปีละแสนล้านอย่างนั้น
แต่ถ้า ไม่ได้หายไปไหนอยู่ในกระเป๋าชาวนา
ค่ะ
อืม
แต่กลับกันถ้าไม่ช่วยชาวนาเงินเม็ดเงินก้อนนี้จะหายไปอยู่ในกระเป๋าคนไม่กี่คน
ครับ
อือหือ
แล้วคนไม่กี่คนไม่ได้ใช้จ่ายเพิ่มอานิสงส์ทางเศรษฐกิจจะไม่มี
มันมีทางอื่นไหมฮะที่จะช่วยชาวนาโดยไม่ขาดทุนปีละแสนล้าน
ครับ ก็
เห็นฝ่ายค้านบอกอ้าวไปรับประกันดีกว่าหรือว่าอะไรยังไง
ประกันพิสูจน์แล้วว่าจ่ายไป
ครับ
เก้าหมื่น ล้านแปดกว่าแปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นล้าน
ค่ะ
อืม
ชาวนาได้ผลประโยชน์ไม่เกินหกหมื่นล้าน
อืม
คือความคุ้มค่ามันสู้จำนำไม่ได้
อืม
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ค่ะสุดท้ายต้องมีการทบทวนโครงการนี้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆรัฐมนตรีพาณิชย์ก็พูดถึงการทบทวนวิธีการรับจำนำ
ครับครับ
หลายทีเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้
อืม
ผมคิดผมคิดว่า
อืม
การรับจำนำ
ค่ะ
มันมีวิธีที่จะทำให้ได้ดีกว่านี้
ครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ยมันก็ดีที่สุดตามสภาพที่มันควรจะเป็นแต่ถ้ามีเวลา
ค่ะ
ในอนาคตอันใกล้ รัฐบาลสามารถปรับปรุงการรับจำนำเป็นเวอร์ชั่นถัดไปซึ่งผมเชื่อว่ามีอีกสองสามทางเลือก
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะทำให้โครงการรับจำนำ เกษตรกรชาวนาได้ผลประโยชน์ไม่น้อยกว่าเดิม
อืม ค่ะ
แต่รัฐ
ขาดทุนน้อยกว่านี้
ใช้เม็ดเงินก็น้อยลงและขาดทุนก็น้อยลงแต่
อืม ค่ะ
ครับ
นโยบายนี้ควรจะเดินหน้าต่อไป
อืมครับอ่ะก็เดี๋ยวรอฟังความชัดเจนเรื่องตัวเลขวันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับแล้วก็เราพักกันครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมานะครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษฤดูกาลหน้ากันหน่อยคนไทยที่รอดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซี ที เอส เขาไปประมูลมาสามปีได้ด้วยเงินเกือบหมื่นล้านแล้วก็ประกาศออกมาว่าจะเสียค่าสมาชิกดูแค่เดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือทำไมมันถูกจัง
อืม
แล้วประมูลมาตั้งหมื่นล้านเนี่ยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะผมไปตรวจสอบมานะครับว่าจริงๆแล้วมันทำได้หรือไม่ได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ